สวัสดีครับ พี่น้องชาวพะเยาที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมณรงค์ โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ เนื่องในโอกาสเทศกาล ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้นะครับ ผมขอฝาก ความปรารถนาดีนะครับมายังพี่น้องชาวจังหวัดพะเยา ช่วยกันรณรงค์สองเรื่องนะครับ หนึ่งช่วงนี้ภาวะอุณหภูมิของจังหวัดพะเยา ก็ถือว่ามีอุณหภูมิลดลงนะครับ ซึ่งทำให้พี่น้องที่อยู่ห่างไกลนะครับโดยเฉพาะบนพื้นที่สูง ก็จะได้รับ ในเรื่องของ อากาศหนาวเย็นนะครับช่วงนี้ก็ขอช่วยกันดูแลสุขภาพนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดพะเยาเราก็มีการ ดำเนินการแจกจ่ายเครื่องนุ่มห่มนะครับโดยเฉพาะผ้าห่มให้กับพี่น้อง ในพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ผืนนะครับในทุกพื้นที่อำเภอนะครับท่านสามารถที่จะขอรับ ผ้าห่มนะครับจากทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือท่านนายอำเภอได้นะครับ เรื่องที่สองก็ในเรื่องช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็จะมีในเรื่องของความห่วงใยในเรื่องของความปลอดภัยทางถนนนะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนจากต่างจังหวัดเดินทางกลับภูมิลำเนาในพื้นที่นะครับก็จะมีการจราจรที่หนาแน่นนะครับและโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็จะมีการดื่มเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับในส่วนนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนได้ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของความปลอดภัยทางถนนนะครับเพื่อลดในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตทรัพย์สิน และในเรื่องของ การที่จะทำให้พี่น้องได้รับความเดือดร้อนนะครับในเรื่องของอุบัติภัยด้วยนะครับช่วงนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนในเรื่องช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ และในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็ขออำนวยพรนะครับให้พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับโดยขออาราธนา พระธาตุจอมทองนะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดพะเยานะครับ พระเจ้าตนหลวงนะครับซึ่งเป็น พระเจ้า ที่พวกเราเคารพสักการะนะครับวัดศรีคมคำรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับมีความสุขความเจริญทั้งในชีวิตหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวคิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนาและมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ